หนึ่งสองสามโอเคครับก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Julienzin ครับผม โอเควันนี้ เอ่อมากันในรูปแบบที่แตกต่างนิดนึงอะนะเออไม่เคยไม่คุ้นชินดีกว่าไม่คุ้นชินกับการทำอะไรแบบนี้ชะมัดเลยแอบเขินกล้องเล็กน้อยนะบอกเลยโอเค วันนี้เอ่อตัดสินใจ ที่จะมาทำคลิปอะไรแบบนี้ ท้าทายตัวเองเหมือนกันก็ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนนะเออวันนี้เราจะมาดูการเติบโตของช่องเราดีกว่า เราสาว่าเราทำช่องมาประมาณน่าจะปีกว่าๆแล้วมั้งนะถ้าจะไม่ผิดนะน่าจะปีกว่าๆแล้วโอเคมาดูผลประกอบการของเรากันดีกว่าโอเคนี่ก็เป็นช่องของเราอะนะ Julienzin นะฝากทุกคนด้วยนะที่เข้ามาดูเข้ามาแวะก็ คนละหนึ่งซับนะเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะเออเอาแหละหนึ่งปีกว่าๆเราได้ผู้ติดตามมาประมาณเอ่อสองร้อยเจ็ดคนอุ้ยก็ไม่แย่เลยนะว่าแต่หน้ากากนี้มันดูยากชะมัดเลยนะ สายตาก็สั้นอยู่แล้วแล้วก็ต้องมาใส่เออหน้ากากอีกให้ตายเถอะเอาแหละปีนี้นั้นในปีกว่าๆดีกว่าเออในปีกว่าๆนั้นเราผลิตคลิปวิดีโอมาที่สองร้อยห้ารายการแล้วโอ้โหก็เป็นวิดีโอที่เยอะอยู่นะให้ตายสิเราเล่นอะไรกันบ้างเนี่ย <laughs> ส่วนมากจะ เป็นเกมที่แบบว่ากรวกหรือเปล่า <laughs> ส่วนมากจะเป็นเกมที่กรวกของใส่โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าโอ้โหตายเธอมาย้อนกันหน่อยสิวันวาน ว่าแต่โหลดนานจังเอาเหมือนอ๋อ ให้ตายเถอะอันนั้นมันหน้าแรกนะ <laughs> โอเคมาย้อนวันวานกันหน่อยสิ คลิปแรกที่เราลงไป ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น Fall Guys ไหม เออ จำผิดปะอย่าจำผิดเลยขอร้องละเอาอย่างสูตรอ่ะ Fall Guys นะคุณดูต้องหกล้านคน ธรรมดาที่ไหนไม่ธรรมดาบอกเลย เดี๋ยวมันสองปีแล้วเหรอ สองปีที่เดี๋ยวเราทำกันมาสองปีแล้วเหรอ ไม่ตายเถอะเวลามันผ่านไปไวมากเลยนะเหมือนปีกว่าๆเองนะที่ผมทำไปเนี่ย แต่ว่ามันตัวช่วงเริ่มๆมันก็อาจจะแบบลืมๆอะนะนานๆทีจะลงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออเอาแหละดูซิเรามีการเล่นเกมเออเหมือนเป็น Fall Guys นะ Dauntless นะอืมแล้ว Mister President นี้มันมากเลยบอกเลย ท่านประธานาธิบดีที่ สมควรน่าจะโดนยิงเลยอ๋อมี Getting Over It นะ มี อี พี ศูนย์นะ และ อี พี หนึ่งก็ยังไม่เจอเลยเหมือนกัน <laughs> เออเป็นเกมที่เออตราตรึงอ่า ติดอยู่ตรงซอกบันไดอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าจำไม่ผิดอ่าแล้วก็มี King Crab ว่ะ King of Crab นะเออราชาแห่งปู อันนี้มี มีหลายอยู่นะเออไปหาดูกันได้ก็แต่ฉันก็เป็นราชาไปแล้วนะก็เลยลาจากวงการนั้นมา <coughs> ลาจากวงการนั้นมาแล้วเอออ่ะนี่มี Apex ด้วยนะ แล้วก็มี พับ จี นะ เล่นกับเพื่อนๆต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่มันที่สุดแล้วตอนนั้น ซึ่งตอนนี้ก็มันจะแยกย้ายกันไปเติบโตนะ <laughs> เพื่อนแต่ละคน <laughs> ไหนมีเกมอะไรอีกแล้วก็ Ark Survive นะ เออ Ark นี่แบบมีหลาย อี พี มากถึงร้อยปะไม่น่าถึงนะ แต่ว่า <coughs> แต่ว่าเยอะมากเลยอะเออให้ตายเถอะ Ark Survive นี่ก็มันมันมันสุดยอด แล้วก็ Maneater นะซึ่งซึ่งเราเพิ่งเล่นจบไปนะ ก็วันนี้วันที่ยี่สิบหกเออแต่ว่าคลิปนี้อาจจะได้ลงสักวันที่หนึ่งอะนะ อ่าวันที่หกเอ่อน่าจะพรุ่งนี้นะสำหรับการอัพ Maneater อันสุดท้าย ถ้าคลิปนี้ลงไปก็น่าจะได้รู้ดูกันครบหมดแล้วแหละเออประมาณนั้นนะ Maneater นี่ก็เออมันดีเหมือนกันสู้กับบอสแต่ละด่านอะไรสุดยอดไปหาเล่นกันได้นะ สนุกดีอ่าแล้วก็มีเกมอะไรอีกนะอ่า แล้วก็มีนี่เลยทีเด็ด Outlast โคตรแนะนำเพื่อนผมแนะนำมา ซึ่งอยากจะทุบหัว <laughs> คนแนะนำมากเลยอะไรให้ตายเถอะ ผมก็ เล่นไปหนึ่งไลฟ์นะ มีทั้งแบบ live stream แล้วก็ตัดเป็นคลิปมานะ ก็สะดวกอันไหนก็ดูอันนั้นก็ได้ แล้วก็เอ่อเรื่องที่น่าเศร้าก็คือ เราไม่ได้ไปต่อนะ เพราะว่าใจมันอาจจะยังไม่ถึงสักเท่าไหร่นะ ก็ก็ ก็อาจจะให้มันเป็นตำนานไปนะเออ ตำนานอันเดียวพอ ตำนานเอ่อไลฟ์เดียวพอจบกัน เออ แล้วก็มีอ่า Ark นะ อันนี้แบบเป็น mod mod ก็เออมันดี เออสัตว์แต่ละตัวมันก็มีเอฟเฟกต์ที่แบบ อลังการเวอร์อะไรประมาณนั้นอ่าแล้วก็มี Volti Rush ด้วยนะ เออ อันนี้ก็มันดีนะ แต่ว่า เกมนี้มันโหดตรงกาชาไปนิดนึง เราก็เลยแบบไป bye bye โบกมือลา เออแล้วก็ Delivery Man อันนี้ก็ เอ่อติดอยู่ในบ้านร้างไหมอ่าน่าจะติดอยู่ในบ้านอะไรสักอย่างนึงเอ่อหาทางออกให้ได้นะ สุดท้ายก็น่าจะมีคน ที่มาเป็นเหมือนเรามาติดเหมือนเรา เพราะว่าตอนจบเรา ตามหาใครก็ไม่รู้อะเอ้ยโทรหาใครก็ไม่รู้อะเออแล้วแล้วมันก็จะมาหาเรา แล้วมันก็ติดบ้านเหมือนเรา มันเป็นวนลูปไปอย่างนี้เรื่อยๆนะให้ตายเลยน่าสงสารชะมัดหมดยังอ่ะเกมที่เราเล่นไปในหนึ่งปีนี้ เยอะไหมกี่เกมไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้นับ <laughs> เออแล้วมันมีแล้วมันมีเกมที่เล่นแบบเออไม่ได้ตัดลงคลิปอะนะเออแบบไป live stream อีกใครอยากดูผม live stream ก็ไปติดตามได้นะในเอ่อ TikTok อ่าไว้เจอกันที่นั่นใครอยากเจอกันแบบ real time ไป เจอกันหมดยังหมดยังอ่าแล้วก็มี Party Animal เกมโคตรดีเกมนี้บอกเลย เล่นที่มือจับที่คองงเหมือนกัน อืมแล้วก็มี Cat Quest นะอืมเรื่องแมวนะเออบทสรุปก็ ไม่อยาก spoil ดีกว่า เพราะว่า spoil แต่ว่า spoil ไปแล้วนะ <laughs> เอ่อ Delivery Man ให้ตายเถอะ พลาดพลาดพลาดไม่นับแล้วกันอันเมื่อกี้อ่ามีสิบอ่าสิบเจ็ด อี พี นะสำหรับ Maneater แต่ว่าลงวันที่ลงคลิปนี้ก็มันน่าจะปล่อยหมดแล้วแหละเออก็ฝากด้วยฝากด้วยฝากทุกคนนะโอเคเอาแหละทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นหนึ่งปีกว่าๆแล้วกัน ผมว่าผมทำไม่ได้เต็มที่สักเท่าไหร่อะตอนเริ่มทำแรกๆนะเนื่องจากมีเรื่องเรียนเรื่องอะไรก็เออก็ยังไม่ได้ค่อยจริงจังมากและตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ค่อยจริงจังมากเหมือนกันไม่จริงจังหรอแต่ก็พยายามจะตัดทุกคลิปให้ลงมานะเออเป็นความทรงจำของเราดีกว่า ยามเราแก่เฒ่าเราก็จะได้เอ่อมาย้อนดูตัวเราว่าไอ้หมอนี่มันทำอะไรลงไปนะให้ตาย <coughs> ไอ้หมอนี่มันทำอะไรลงไปนะให้ตาย <coughs> เหมือนคอจะแห้งนะ ก็มีประมาณนี้นะรอสรุปหนึ่งปี เดี๋ยวหนึ่งปีแล้วเราก็จะมาทำคลิปแบบนี้กันอีกดีกว่า เออ ถ้าตอนนั้นยังไม่หมดไฟอะนะ เออ มันก็ประมาณนี้ดีกว่า คลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากก็ เออสุดท้ายนี้ก็อัดไว้บอกตัวเองในอนาคตดีกว่านะเผื่อจะหมดไฟอะนะ เติมเติมไฟให้ตัวเองในอนาคตได้ปะน่าจะได้แหละ อ่ะ ลองดู อะไรก็ขอบอกกับตัวเองในอนาคตหน่อยว่า เออ ช่วงเวลาที่ผ่านมานี้มันเป็นช่วงเวลาที่ดีจริงๆนะ การที่เราได้ทำคลิปในทุกๆคลิปอ่ะ เออ มันคือความสุขนะ เอาแหละเราก็ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรกับมันมากหรอกนะ ก็ ทำเพราะว่ามันคือความสุขของเรานะ อย่าไปเอาอะไรมาเครียดให้มันมากมายอะนะ เออ ก็ซึมซับจดจำไว้ว่าตอนแรกมันเป็นยังไง ใช่ เราทำกับมันเพราะว่ามันคือความสุขของเรา ก็ ทำมันให้ดีที่สุดจนกว่ามันจะไปกันไม่ไหวจริงๆ จนกว่ามันจะ จนกว่ามันจะ เลิกชอบ แต่ว่าน่าจะยากนะ กับการเลิกชอบเนี่ยให้ตายเลยการเล่นเกมเป็นอะไรที่ มันฮิวใจผมแบบสุดๆไปเลย ฝากนิดนึงนะกับช่องนี้นะ ก็ ถ้าคุณกำลังหาความบันเทิงอยู่แล้วก็ แนะนำเลยช่องนี้ที่ให้คุณได้แค่ ให้อะไรได้วะ <laughs> ไม่น่าจะให้อะไรได้ <laughs> ดูเพื่อความบันเทิงอย่างเดียวกันแล้วกันโอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมากขอขอบคุณทุกคนนะที่มารับดูกันอ่าและคลิปนี้ก็ฝากถึงตัวเองในอนาคตด้วยล่ะอย่าลืมจุดประสงค์หลักที่การทำอันนี้ มันไม่ใช่เพื่อ อะไร แต่มันเพื่ออะไร ทำไปเพื่ออะไร ทำไปเพื่ออะไร <laughs> ทำไปเพื่ออะไร โอเคขอขอบคุณทุกคนที่มารับชมไปละเจอกัน